วันนี้ผมจะพาไป ภูป่าเปาะ ฟูจิเมืองเลย
สวัสดีครับ เรากำลังเดินทางไปที่ภูป่าเปาะจังหวัดเลย <laughs> ขณะนี้ก็อยู่จังหวัดเลยแล้วครับกำลังมุ่งหน้าไปที่ภูป่าเปาะ เราจะนอนกันที่นอนนิ่งอิงดาวเนาะ เออก็เดินทางกันอีกสองชั่วโมง นี่ก็เพิ่งลงมาจากสกายวอล์กนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี เชียงคานนะครับ ฝากกลับไปดูด้วยนะครับ <laughs> เออก็โอเค เดี๋ยวพาไปดูที่พักกันว่าสวยแค่ไหน go ระหว่างทางก็เป็นทางขึ้นเขานะฮะ อันนี้ก็อีกหกนาทีถึงแล้ว บรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวถึงที่พัก ก็จะถ่ายให้ดูอีกทีนึง โอเค สี่ร้อยเมตรถึงแล้วนี่ ทางก่อนถึงนะ ล้อมรอบด้วยภูเขา แจ๋วเลย นี่ไงอยู่ขวามือแล้ว จะเลี้ยวแล้วนะ เรากำลังจะเลี้ยวแล้วนะ
โอ้นี่ไง
ถึงแล้ว นี่โอ้ทางขึ้นชันจัง Morning
นอนนิ่ง
in morning in down <laughs> morning เลย
อ๋อ นี่ไงจอดตรงนี้แล้วเขาให้เอาลงรถเข็นเข้าไปแน่เลยใช่ไหม เหมือนมีรถเข็น
อึ๊บ นี่อ่ะ information เหรอ ต้องติดต่อกันปะนี่เขาบอกให้จอด หน้าบ้านได้เลย บ้านของเรามีสองชั้นนะ แล้วก็ชั้นลอยอ่ะเป็นกระจกด้านบนใช่ไหมกลางคืนก็เปิดรับแสงได้ไม่ใช่รับแสงดิเปิดดูดาวได้ส่วนหลังนั้นอ่ะ ก็คือเป็นกระจกด้านบนหมดเลย
โอ้แต่น่าจะร้อนแหละ
เออแต่ว่ามันเล็กไงแล้วห้องน้ำมันอยู่ข้างนอกก็เลยเลือกหลังนี้ดีกว่าโอ้ หลังนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
น่ารักเลยติดริมน้ำด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อ๋อเขาเลยชื่ออิงน้ำไง
อ่าโอเค ถึงแล้วเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนะครับ นี่บ้านพักของเรา อิงน้ำ <laughs> นี่ ด้านข้างติด ลำธารเลยนะโอ้ อากาศเย็นๆนะเนี่ย เอาเอากุญแจมาให้ละ ลอง เปิดดู ว้าว นี่ สองชั้น ดูข้างบนเห็นไหม เปิดเป็นม่านได้ แจ๋วเลย นี่มีน้ำให้สองขวดนะ เตียงหกฟุตข้างล่าง ข้างบนมีเตียงอีกนะ เออ นี่ มีบันไดขึ้นไป ห้องน้ำ โอ้ห้องน้ำสวยเลย กว้าง ใช้ได้ มา เดี๋ยวพาไปดูข้างบน นี่ โอ้โห นอนถ่ายรูปได้เลยอะ แจ๋วมาก ดูนี่สิ โอ้โห วิวภูเขา สวยมาก โอ้โห เปิดม่านเปิดหน้าต่างได้นะเนี่ย แล้วก็สามารถเปิดม่านตรงนี้ได้อีก นอนดูดาวไปเลย โอ้โห แจ๋วเลย ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะ แถวนี้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวนะ มีน้ำตกอะไรเมื่อกี้ผ่านหลายที่เลย เออโอเค เดี๋ยวขนของก่อนนะครับ ชอบไหมลูก
อยาก
ชอบมาก
จะมา
<laughs> นี่ เปิดม่านไปก็ดูวิวน้ำได้เลย ว้าว แจ๋วเลย เดี๋ยวหาอะไรกินหน่อย ซื้อไก่ซื้อข้าวมาแล้วล่ะ แต่จริงๆที่เนี่ยก็มีหมูกระทะนะ แต่ไม่แน่ใจว่าชุดเท่าไหร่นะ น่าจะสี่ห้าร้อยแหละ แต่ว่าไม่ได้สั่งนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่งกินมา ก็เลยซื้อข้าวมากินเองนะครับ โอเค เดี๋ยวไปนั่งชิลจิบเครื่องดื่มกันนิดหน่อย <laughs> มาเดินสำรวจกันนะฮะ ก็นี้ก็เป็นอีกห้องพักหนึ่งเนาะ นี่สองห้องนี้ ตรงนี้ก็เอ่อพื้นที่นะ ล้อมรอบด้วยภูเขาเลย บรรยากาศดีมาก นี่อีกห้องหนึ่ง อันนี้ก็หลังคากระจกเหมือนกัน อันนี้ก็หลังคากระจก วันนี้เรามาพักอยู่ห้องเดียว เนี่ยเป็นหลังคากระจกหมดเลยอันเนี้ยหลังเนี้ย เออ ก็กลางคืนนะ เปิดดูดาวได้เลย บรรยากาศดีมากที่นี่ เดี๋ยวตอนเช้าไปภูป่าเปาะไปดู เออ ฟูจิเมืองไทย เมืองเลย <laughs> เออนี่กำลังก่อสร้างอยู่ โอ้นี่เขาทำเพิ่ม อ๋อ อันนี้ห้องน้ำ สำหรับ เอ่อ ห้องเล็กตรงนู้นที่บอกว่าเปิดดูที่ได้เนาะ ดูดาว เพราะว่าไม่มีห้องน้ำในตัว ส่วนนี้หลังใหญ่ เออ อืม แสงสวยใช่ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำนะ ตอนแรกให้ดูในรีวิวมา มันจะมีเรือให้พายเล่นด้วย แต่นั้นเรือคว่ำอยู่ ตรงนู้น โอเค ก็ เดินสำรวจเสร็จแล้ว เดี๋ยว วันนี้ซื้อข้าวกล่องมา เดี๋ยวกินข้าวกล่อง แล้วก็พักผ่อน โอเคครับ ก็เดี๋ยวพักผ่อนตามอัธยาศัยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ จะเดินทางไปที่ภูป่าเปาะไปจุดชมวิวเนาะ ซึ่งต้องไปประมาณหกโมงเช้าเลยเนาะ ไปดูพระอาทิตย์ขึ้น แต่ก็อาจจะออกสายหนึ่ง <laughs> ค่อยว่ากันอีกที แต่ว่าทางขึ้นจะ ค่อนข้างที่จะชันเนาะ แล้วก็เป็นดินลูกรังอ่ะ ก็ ค่าขึ้น แปดสิบบาทนะครับ ก็จะขึ้นรถอีแต๊กขึ้นไปเนาะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปดูกัน โอเค สวัสดีครับ ขณะนี้ หกโมงเช้าเนาะ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบแปด องศานะ หนาวมาก ดูวิว นี่หมอกลงหน่อยๆนะ เดี๋ยวกำลังจะไป ที่ภูป่าเปาะนะ ขึ้นไปดูฟูจิเมืองเลย โอเค หาเสื้อกันหนาวก่อน หนาวมาก โห ตอนนี้ สิบหก องศา เออ หนาวมาก เย็นเลย อากาศดีมาก
ดูสิ เดินไหวไหมเนี่ย
เรียบร้อยอ้าว <laughs> สภาพ
โอ้ไม่เคยนั่งเลยนะรถไฟไปดูกัน โอ้ยมีทะเลหมอกด้วย
ติดต่อเรียบร้อย มีทะเลหมอกหนาด้วยบอก
นี่คันนี้คันนี้คันนี้
อะไร
ทะเลหมอกหนาด้วยไปแล้ว
นี่ครับ
โอ้สวยมากเขาบอก
นี่ไปคันนี้
โอ้เขาบอกว่าข้างบนมีทะเลหมอกด้วยทุกคน
สวัสดีครับ
นี่อันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โกโก้ เท่เลย จับไหม วิ่งมาสักพักหนึ่งจากจุดนี้ทางก็เริ่มเป็น หลุมเป็นบ่อนะ ต้องใช้รถอีแท็กเท่านั้นนะ รถส่วนตัวห้ามขึ้น <laughs> โอ้ต้องใช้เกียร์ต่ำมาก
ขับยากมาก เราดูทางข้างหน้าดิ
นี่ถึงแล้วจุดชมวิวแรกนะ นี่ไง เห็นไหม
อ๋อนี่
ฟูจิ นี่สวยมากเลย
นี่จริงดิแล้วก็ตรงนู้น
นี่ทะเลหมอก
ใช่
เนี่ยเห็นหมดเลยเนี่ย
ไปดู
เป็นทะเลหมอก สวยมาก โอ้โห
แต่ก็สวยนะคะ
สวย <laughs> บางๆ
เปิดตอนเช้าคือตีห้านะครับตีห้าก็พาไปที่สามก่อนนะครับอ่าก็เป็นมุมที่สูงนะครับ
อ๋อจุดที่สามจะเห็นชัด
อ๋อ ตรงนี้ก็สวยแล้ว
ทั้งหมดจะมีสี่จุดนะครับอันนี้คือจุดที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ครับก็จะพาขึ้นไปถึงสามจุดนะครับ
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ
ให้ไปถ่ายตรงนี้
ไป สวยตรงนี้สวย
ถ่ายป้ายนี้
สวยเลย ฟูจิจริงเหรอภูเขาไฟฟูจิไหมเพราะรูปทรงมันมา
อืม สวยมาก ฟูจิเมืองเลยดู เหมือนไหม หอไฟฟูจิเลย เนี่ยข้างล่างเป็นทะเลหมอกด้วย ดูดิ เอ กำลังขึ้นไปจุดชมวิวต่อไปนะ จุดที่สอง อ๋อ
ก็ความสูง สี่ร้อย เมตรนะครับ เหนือระดับน้ำทะเล
อันนี้สูงเท่าไหร่
แต่ภูป่าเปาะ เก้าร้อยสิบเอ็ด เมตรนะครับ
เพราะว่าสูงกว่าเยอะเลย
เป็นมุมที่สูงของจังหวัดเลยนะครับ
นี่ นี่ก็ เห็นทะเลหมอกหน่อยๆนะ
แล้วก็บัวตอง
ใกล้ขึ้นมา
ดอกสีเหลืองนะครับ ดอกบัว
อ๋อ
ตรง
ตอง
หนูจะถ่ายตรงนั้น
นี้ใกล้ขึ้น
ทางนะครับ เป็นดอยบัวตอง
นี่เขาจะมีทุ่ง บัวตอง
อยู่ที่แม่ฮ่องสอนครับ
เห็นไหมทะเลหมอกข้างล่าง
บัวตอง
หนูไปบ้านรักไทยมาแล้ว
เป็นหมอกฟุ้งๆด้วยปนๆเนาะ สวยมาก
แต่สวยมากสวยมากเลยอ่ะนะถ่ายช้าๆไหม
ของภูป่าเปาะอยู่ในอันดับหนึ่งของประเทศไทย
อ๋อ
ทำไมน้องไม่บอกพี่ ให้พี่ทันกับรถสมัยใหม่
<laughs> อันนี้เป็นรุ่นใหม่
ป่าไปเถอะไม่เป็นไร
อันนี้ก็คือแต๊กแต๊กมันดังแต๊กแต๊ก
<laughs>
ที่นี้ก็เอามาลองหกพันนะครับ เอามาลองที่นี่นะครับหกพันก็
อืม
มันแรงเกินไปครับมันขาดไปสามคันนะครับเสียสามคันนะครับ
อ๋อ ครับ
ขาดครึ่งกลางนะครับ
ขาดครึ่งเลย
ขาดครึ่งเพราะว่ามันแรงเกิน
<laughs> มันแรงเกิน
แต่ตัวนี้มันมีประมาณสองร้อยกว่าคันนะครับ ในหมู่บ้านนะครับทำการเกษตรนะครับ
อ๋อ ครับ
ก็สูบน้ำก็ได้ฉีดยาก็ได้ตัวนั้นมันสูบน้ำไม่ได้นะครับตัวนั้น
อ๋อ
ฉีดยาไม่ได้
แก้มแตก
มันก็มาเสียเปรียบตัวนี้ <laughs> ตัวนี้จะดีกว่า
ครับ
บ้า
แต่แรง แต่ราคาก็เท่ากันนะครับ ราคาเท่ากัน
อ๋อแล้วครับผม
ก็อันนั้นก็เงินสดก็สองแสนเฉพาะรถนะ สองแสนเอ่อสามหมื่นนะครับตัวนี้ก็เงินสดแรกๆก็สองแสนสามหมื่นเหมือนกัน
อืม อืม
ราคาเท่ากัน
ต่อไหม
อ่ะอันนี้ก็
ไป ไปต่อ
จุดที่สามนะครับ
จะขึ้นเหรอ
ครับ มันจะหงายไหมเนี่ย เออ
นั่น
เขาถีบให้ไหม
ไม่เอา
ดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกคือจุดที่สี่นะครับ
อืม
อันนี้ก็คือไผ่เปาะนะครับ เป็นไผ่เปาะนี่
อ๋อที่เขาเรียก
ไผ่เปาะไผ่ข้าวหลามเขาเรียกภูป่าเปาะเนื่องจาก
อ๋อ
มีไผ่ตัวนี้จะอยู่จุดที่สี่นะครับ จะเต็มด้วยไผ่เปาะนะครับ
อ๋อเขาเลยเรียกภูป่าเปาะเป็นป่าเปาะ
ก็เยอะมากนะครับประมาณสองพันกว่าไร่นะครับ
อืม
เยอะมากเขาเรียกภูป่าเปาะ อ่ะอันนี้ก็คือจุดที่สามนะครับ ก็แตกต่างกว่าจุดที่หนึ่งกับที่สองนะครับ
นี่ข้างหลังสวย
ครับ
ที่สามก็มุมด้านอำเภอหนอง
ตรงนี้สวยอะ
ใช่สวยมากเลย
หินนะครับ อันนี้อำเภอหนองหินฝั่งนั้นก็อำเภอภูหลวงนะครับ
ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ถ่ายรูปคู่กับผานางนอนนะครับทรงผมหัวปากอาปากนะคอหน้าอกแหลมๆสูงๆนะครับ
อืม
เออใช่เนี่ยเป็นปากแล้วเห็นไหม
ครับ อันนี้ก็ผานาง
อืม
เป็นอ้าปากเลย
นอน แต่วิวก็ประมาณยี่สิบเมตรนะครับ ถึงวิวเอ่อจุดที่สามนะครับตัวนี้
ได้ คือจุดที่
จุดนี้ก็ความสูงในระดับน้ำทะเลปานกลางแปดร้อยเมตรนะครับ
อ๋อ
จุดที่สามนะครับ
เหมือนเราจะขึ้นไหวไหม
ถ้าเป็นที่สี่ก็คือเก้าร้อยสิบเอ็ดเมตรนะครับ
อ่ะข้างบนนี้
อืมทางขึ้นนี่
มุมที่สูงนะครับ
ได้ขึ้นไปดูกันไหม
อ่ะไม่มีแต่นางนอนนะครับชายนอนก็มีนะครับ
เออ
อ๋อนี่ไง
มองออกมาครับ
ฮะ
นอนกอดอกนอนครับ
แต่นี่ไง
หัวเล็กๆนี่ครับติดกับ
มีหำด้วยเนี่ยหัว
นี่
อ๋อ โอเคโอเค
<laughs> โอ้ตรงนี้สวยมากเลย
อกนอนนะครับ
นี่หัวใช่ไหม
หัวโซนกันกับขานางนอนครับ
อืม เนี่ยหัวชนกัน
อ่าฮะ
สวยมาก
อ่านี่
นอนแล้วก็ชายนอนนี่ก็เป็นภูผาหินปูนนะครับฝั่งนี้ ก็สัตว์ป่าก็คือลิงนะครับ เยอะมากแล้วก็เลี้ยงผานะครับเลี้ยงผาก็เต็มนะครับ
อ๋อ
ผา
อืม
นางนอนนะครับ
ทางนู้น
ผาเยอะ อ่ะถ้าจะเดินก็จากนี้ไปนะครับ ประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับถึงจุดที่สี่นะครับ
ได้
เป็นจุดรวมนะครับสามร้อยหกสิบองศานะครับ
โอ้ ขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า
คือจุดที่สี่
โหร่างสวยมากเลย อืม
หนูจะได้เซ็นดีกว่า
อะไร เป็นไรเนี่ย ทำเสียงเป็นลูกเจี๊ยบเลย
ไปข้างบนไหวไหม
ได้
จริงอ่ะ
ไม่ไหว
เออ เก่งจังเลย
กี่ร้อยเมตรนะ สองร้อยห้าสิบใช่ไหม ก็เดินขึ้นกันอีก สองร้อยห้าสิบเมตรนะ
เอาไม้ไหมอันนึง
นี่
อยากก็เอาไม้ด้วย
ทางขึ้นก็ไม่ชันมากนะ เดินได้ง่ายดู เอาเสร็จลูก มาหาป้าเร็ว
ทำแบบนี้ อ่ะ จับแล้วก็เดินขึ้นไป
เดินมา
เดินสิ ใช้ไม้พยุง เออ เออ ทางนี้นี่ ไม่ต้องออกมาจับนะ เดินเองเลยเหรอ โอ้โห
จริงมาก
โอ้โห ไปภูกระดึงได้แล้วแหละ
สามร้อยหกสิบองศาภูป่าเปาะฟูจิเมืองเลย
ขึ้นไปอีก
ชอบไหมลูก ฮะ
ชอบ
ชอบมาก เดินป่าใช่ไหม
เพลงจะหลุดตูดแล้วเนาะ หนัก
ก็ ทางไม่ได้ชันมากนะ สองร้อยห้าสิบเมตร
อ่อนๆยังเดินไหวเลยใช่ไหม
ชิวๆ เราแข็งแรงอยู่แล้ว เดินไหวไหมลูก อ่ะ ลุยเลย เอา แพมเพิร์สตุงวะเนี่ย
โอ้โหเก่งมาก
อ่ะโอ้โห สามขวบ มันไง เดินขึ้นเองด้วย เก่งมาก
ถึงแล้ว
ปาเริ่มหอบแล้ว ถึงแล้ว สองร้อยห้าสิบเมตร หอบเหมือนกันนะ ไม่ใช่หอบเหมือนกันแหละ หอบเลย
นี่ไงป้ายภูกระดึงไปทางนู้น
หอบ
เห็นไหมพี่เขาก็เดินได้ พี่เขาก็เดินของอันนี้มัน
ถึงแล้ว ตรงนี้ เฮ้ย
เห็นไหมพี่เขาก็เดินมา
นี่เป็นจุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศา มาเดินดูรอบๆ โอ้ สวยมาก เห็นทะเลหมอกเลยตรงนี้
เดินเข้ามาเอง
หน่อยๆ เห็นปะ ของขอบเดี๋ยวซูมให้ดู
สงสารมาซิไหวไหม
เห็นไหม รอบๆภูเขา เหมือนฟูจิจริงๆแหละ โอเค โอเคครับ เสร็จสิ้นภารกิจ ได้รูปถ่ายไปหลายรูปแล้ว เออ ก็กำลังจะลงไป ที่รถอีแต๊ก แล้วก็กลับไปที่จุดขึ้นรถ เพราะตอนนี้อากาศเริ่มอุ่นๆแล้ว <laughs> เดินขึ้นมาเหงื่อเต็มหลังเลยทีนี้ โอเค นี่เพิ่งเห็น คือขาลงอะตรงเนี้ย วิวสวยมาก
โอ้โหโดนทับไปแล้วน่ะ
เละไปแล้วลูก
โดนทับไปแล้วน่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย
ใช่นี่ด้วยเนาะ
วิวสวยมาก
โดนทับไปแล้วมั้ง
ถึงแล้วบ้านพักของเราเดี๋ยววันนี้ จะมากินข้าวเช้าที่ คาเฟ่ด้านหน้าที่พักนี่นะ เดี๋ยวเดินออกมา นี่นั่งกินตรงนี้ ดูวิวภูเขาไปด้วย
เขา เขาบอกแดดเพิ่งส่องพอดีเลย
นี่อาหารเช้าของเรา ข้าวต้มหมูสับ น่ากินมาก ขณะนี้ยัง สิบเก้าองศาเลยนะ แปดโมงแล้ว น่ากินมาก น่ากินไหม ของหนูก็มีนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวให้มามีมาป้อน นึกว่ามีแต่ข้าวต้ม นี่มีไข่กระทะด้วย แจ๋วเลยนี่รวมค่าที่พักแล้วนะ แจ๋วเลย อืม อร่อย ปรุงหน่อย อืมขนมปังทาแยมสตรอเบอรี่
ไม่ดีไม่ได้กินนานแล้วอะแยมอะโอ้
อร่อย
นี่ กินเองอร่อยเลย
อืมมือแอปเปิ้ลด้วยนะ อืมแอปเปิ้ล
กินเองเก่งมากเลยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ หนูเป็นผู้ใหญ่แล้ว
หมดเลยเหรอ โอเคครับก็สำหรับ ภูป่าเปาะจังหวัดเลยนะครับก็มาดูฟูจิเมืองไทยนะสวยมากๆเลย เออก็ที่นี่อากาศหนาวด้วยเย็นเหมือนภาคเหนือเลยอ่ะเออก็เมื่อเช้าขึ้นไปประมาณสิบห้าองศาเนาะ เออดีมากๆเลยบรรยากาศดี เอ่อ ฟูจิสวยมากเออแล้วก็ค่าขึ้นก็แค่คนละแปดสิบบาทเองเออก็นั่งรถแต๊กๆเนาะเขาเรียกกัน ก็เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะต้องนั่งรถแต๊กๆขึ้นไป <laughs> ก็ช้านิดนึงแต่ว่าก็ slow life ดี <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับที่นี่นะ ก็เป็นที่พักชื่อนอนนิ่งอิงดาวนะครับ ก็อยู่ติดกับ จุด ขึ้นรถ แต๊กๆเลย ซึ่งใครขับเนี่ยไม่ถึงหนึ่งกิโลครับ ก็เข้าไปที่ซื้อตั๋วแล้วก็ขึ้นไปที่ ภูป่าเปาะได้เลย จุดชมวิว ไปดูฟูจิเมืองไทย ก็ใกล้มากๆ ที่นี่ก็ บรรยากาศดี มีอาหารเช้าให้ด้วย คืนละ หนึ่งพันหกร้อย บาทเนาะ เออ เนี่ยถ้าเลือก อิงน้ำบ้านอิงน้ำเนี่ยก็จะได้วิวอย่างนี้เลย นี่ติดน้ำ แล้วก็นี่มีไฮไลท์ของเขาก็คือ ช่องกระจกตรงนี้นะ ขึ้นไปถ่ายรูปนอนดูวิวได้นะฮะ แล้วก็ที่นี่ก็มี ห้องน้ำในตัวนะ เตียงหกฟุตรกหน่อย <laughs> เออก็ หรือจะอีกอันนึงที่ดังๆนะ ที่ดูใน TikTok มานะครับ ก็จะเป็นเอ่ออิงดาว บ้านอิงดาวนะครับ ก็จะเป็นกระจกทั้งหมดเลย แต่อันนั้นน่ะ ห้องน้ำอ่ะต้องเดินมาเข้าข้างนอกเออผมก็เลยเลือกเป็นห้องนี้ เพราะว่าอ่าเป็นครอบครัวเนาะสบายกว่า ก็โอเคครับ จบคลิปแล้ว แล้วเดี๋ยวจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เออแล้วก็ฝากไปดูนะครับ คลิปเชียงคานแล้วก็นาแห้วด้วยนะครับ ก็คือทริปเดียวกันนี่แหละ แต่ผมแบ่งเป็นสาม อี พี เออโอเค บ๊ายบายครับผม